กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ MMORPG ใหม่ล่าสุดนะ store นอกนะก็งานดีจากเพพาร์คนะครับผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact Honkai Star Rail นะ Solo Leveling Black Clover ตู้ใหม่จะมาแล้วนะแล้วก็อีกหลายๆเกมใน store ไทยไม่ว่าจะเป็นแนว FPS Valorant นะ Free Fire นะ Call of Duty นะแล้วก็มีหลายเกมเยอะแยะมากมาย ROV นะโปรโมชั่นใหม่ๆทุกวันนะก็ไปได้ที่ เพจของเราได้เลย overtopup.com นะแล้วก็ลิงก์ที่ปักไว้ให้ใต้หมุดนะแล้วก็ปักหมุดที่ stream ใต้คลิปก็ปักหมุดให้เหมือนกันนะฮะก็ไปดูได้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผม ไปเซิร์ฟ26 ลุย ไม่รู้มีกี่อาชีพนะที่เห็น title นี่มี4อาชีพนะครับผมเนาะน่าสนใจ นะ โหลดเสร็จยังเนี่ย อาชีพแรกครับเคียวนะผมน่ารักมากแต่ไม่เอานะ อันนี้ก็ไม่เอา assassin ก็สั้นไปไม่เอานะ อันนี้เวทนะครับผม เวทไม่เอาครับ นี่ มันต้อง gunslinger นี่มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผมผู้ชายกับผู้หญิง เอาผู้ชายดีกว่าเท่ๆนะผมเนาะ ลุย ส่งผมนี่เลยครับหล่อสุดแล้ว นะแล้วก็ตั้งชื่อเราไปนะผม ก็ store นอกนะฮะโหลดไฟล์ APK เล่นได้เลยนะฮะชื่อผิดระเบียบอีกแล้วนะฮะ <laughs> อะไรวะ งง เอาละครับมาที่ฉากแรกของเกมนี้ มีโค้ดให้มีใส่โค้ดด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปหาที่ใส่โค้ดกันมาอยู่ตรงไหนเนี่ย โคตรอลังการนะครับผม กด skip ข้ามเลยเพื่อความรวดเร็วนะมี4อาชีพมี5อาชีพเนาะ มีเวทมีนี่นี่นี่มี5อาชีพนะผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โหลดอยู่ อย่าบอกว่าค้างนะ มันไม่ค้างหรอกครับแต่มันโหลดแต่มันไม่ขึ้นให้เห็นนะ เอ้ย นานไปเปล่า <laughs> น้องนานไปเปล่า ใช่เปล่า เฮ้ย ค้างเลยเนี่ย เอาแยะ <laughs> ผมว่ามันค้างนะไม่ขยับเลย เดี๋ยวเอาใหม่นะ ทุกทีเลยที่หน้านะฮะ ช่วงหลังนี่แม่ง มาน็อก12ก็ยังค้างอยู่เลยครับผม ผมก็โหลดเสร็จหมดแล้วนะ หรือว่ามันยังโหลดอยู่หลังฉากเพิ่มเติมนะฮะ เนี่ยมันก็โหลดปุ๊บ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  ก็เซิร์ฟล่าสุดปั๊บนะฮะ100%แล้วตะกี้มันค้างขออภัยด้วยนะแล้วก็เข้าตัวเก่าเราไปนะผม ได้ไหม อ้าว ไปแล้วไปแล้วนะฮะ ตะกี้มันค้างอยู่13อันนี้ไปแล้วนะฮะ ดูมันโหลดอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวยังไม่ได้ปรับภาพเลยนะผมเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับภาพก่อนนะฮะ อ้าวกดผิดอีก ไปกดโดนปุ่ม สักงั้น อ้าวจะออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะเอาลากปุ่มออกก่อน ยังปรับไม่ได้ครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะต้องปรับตรงนี้ เห็นแล้วแวบๆนะที่ใส่โค้ด เหมือนมันยังโหลดอยู่นะ เนี่ยที่ใส่โค้ดนะเห็นแล้ว gift pack นะ กราฟิก อยู่ตรงไหนครับเนี่ย อ่ะนี่ปรับภาพให้สวยสุดแล้วนะ ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ไงสุดแล้วโอ้โหดูปืนแม่งโคตรรัวนะครับผมดูดิ <laughs> ไม่ใช่รัวอย่างเดียวมันด้วยนะดูดิ เปิดเสียงก่อนนะ
Memperbaiki pelindung membutuhkan energi dari Ordo Kristal. Aku butuh bantuanmu.
โอ้แม่งเพลินจัดเลยนะเนี่ย
Berikan kami cahaya.
พอปรับภาพสูงสุดแม่งสวยเลยครับผม เนี่ยงาน MMORPG งานดี
Mari kita mulai.
ไม่ควรพลาดนะฮะ
Dia dapat membantu Anda pada akhirnya.
Hei, apa kamu memperbaiki penghalangnya?
ไปเก็บ
Kamu hebat.
อันนี้ปรับมุมกล้องนะฮะ
Mencari monster di hutan.
ปรับมุมกล้องมี C N แล้วก็ F นะมี 3โหมดอ๋อนี่ไงมันยังโหลดอยู่นี่ดูดิ
Depan.
มันยังโหลดไม่เสร็จเลยท่านดูดิว่าแล้วทำไมมันกระตุกนะ นี่ฮะมันยังโหลดไปเรื่อยๆครับ อีกนานเลย
Aku, Archwizard Lily, tidak akan takut dengan para iblis.
นี่ฮะปืนโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูครับดูฮะ ผมว่าอาชีพปืนนี่เล่นง่ายจัดเลยนะผมเท่ด้วย นี่ใส่มือไปครับผม มันโหลดอยู่ให้เห็นไหม ตามจริงต้องโหลดให้เสร็จก่อนนะค่อยเล่นก็ได้นะครับ
Kamu yang membantu.
เดี๋ยวนี้ผมอัดคลิปไปด้วยก็ขออภัยด้วยมันถ้ามันกระตุกนะ
Tidak masalah. Bisakah kamu melihat para wanita yang berkilauan di sebelah sana?
โอ้ดูว่าโหลดตั้งนาน 28% นะผม ตอนนี้เราก็จะบินแล้วครับผมฟืดเนี่ยโอ้โห นี่ภาพสวยจัด โอ้แหวกย่างเหมือนเสียงเครื่องบินเลยนะ แหวกอากาศไม่ใช่แหวกหญ้านะ ไปยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ กันด้วยนะครับผม
Sang Maha Bijaksana pergi untuk memeriksa Divine Tree. Segera bergabunglah dengannya.
เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรวะ ไอ้ร้านย่าหรือฟิลิปปินส์หรือโปรตุเกสเนี่ย
Awas ada iblis.
หรือว่าเม็กซิโกวะเนี่ย ย้ำนะฮะเปิดจริงแล้วแล้วก็มีโค้ดแจกด้วยนะ เนี่ยหมุนได้หมดเลยนะรอบข้าง
Dark Magician Ball. Ya, kurasa dia datang untuk mendapatkan kekuatan dari Ordo Kristal.
F นี่น่าจะใกล้สุด นะครับผม
Jangan khawatir Kakek Great Sorceress. Kami pasti akan menghentikannya.
C ปรับภาพได้3ระดับ4ระดับนะ เอาแล้วฮะมาแล้วครับผมจอมปีศาจ รออะไรแล้วครับผม ตืบนะฮะ
Dark Magician adalah yang paling pertama dari Four Paragons of the Oracle.
โอ้โหท่าทีนี้ท่าที่4แล้วปลดล็อกแล้วดูนะ ผมจะยิงท่าที่4ใส่บอสนะผม ไปเยี่ยงโอ้โห ท่าที่4มันเป็นปืนใหญ่ครับผมแล้ว cooldown นานด้วย ผมแนะนำเลยฮะอาชีพปืนนะฮะ Gunslinger นี่โหดสุดเลย
Ini bukan
มีคนมาช่วยนะครับผม ลุยต่อ โค้ดจะแจกไว้ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมพาใส่ว่าได้อะไรบ้าง โค้ดแจกใต้คลิปนะฮะ
Utusan para dewa, kita akan bertemu lagi.
ได้ปืนได้แว่นนะครับได้เสื้อโอ้โหได้เยอะมาก
Esper sepertiku di sini.
เสื้อสีฟ้าระดับ R1 คือเกมมันไวมากครับเวลาวิ่งเวลาอะไรเงี้ยไวจัด
Kepada sekutu kita,
อย่างเงี้ย
Tom Winfrey.
อันนี้อะไรไม่รู้เรากดมา ไอ้ป้ายนี่มันบังตลอดเลยว่ะ โปรแกรมจำลองถ้าช่วงแรกมันค้างก็ออกเข้าใหม่ครับก็ไม่ค้างแล้ว
Apa ini Stromgarde? Tempatnya ramai sekali.
ไปวิ่งไป
Pertama-tama kita harus
Lord Leonardo sedang berada di kota.
วิ่งตาม quest เรื่อยๆครับผมจะได้ของ
Silakan ikuti jalan ini dan kamu bisa bertemu dengannya.
นี่ ม้ามาแล้ว นะ ยูนิคอร์นของเรา
Kita menemukan jejak iblis di luar kota.
ไปต่อนะครับ quest หลัก
Nah, Adela yang bertanggung jawab dalam penyelidikan masalah ini pasti ingin
Ada banyak jejak monster di luar kota. Stromgarde akan dilanda bencana besar. Cari pendeta Cassius.
Penghalang di Stromgarde akhir-akhir ini agak aneh.
อ่ะก่อนอื่นใส่โค้ดก่อนดีกว่านะตรงนี้
Aku akan memikirkan
gift pack
Harap kamu pergi ke patung Goddess of War dan berdoalah di sana. Doamu akan memperkuat energi penghalang.
อ้าวยังไม่ได้โค้ดเลย <laughs> ใส่ไปแล้วน่าจะอยู่ในซองจดหมายนะผม
Bagus sekali. Ayo kita kembali ke Nona Adela.
เหมือนภาษาฟิลิปปินส์เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นฟิลิปปินส์มาเลเซีย นี่โค้ดที่2นะฮะ ไปเช็ค นี่ไงฟิลิปปินส์อินโดจริงๆด้วยมีแค่สองภาษานี้นะครับผม ไปเปิดที่ฟิลิปปินส์กับอินโดจะมี APK ให้เล่นนะ
Benar. Kumpulkan Crystallite Alliance. Tolong beritahu Tuan Putri mengenai hal ini.
นี่ครับโค้ดใส่ได้อันเดียวเองนะผมเนี่ย2อันนี่ไงโค้ด2อันอยู่อันที่2นะฮะโค้ด
Ada apa aku? Oh, bisakah kamu mewakiliku meminta pendapat Leonardo soal ini?
อันนี้เติมครั้งแรก เอ้า อย่างวะ
Sudah terlambat untuk mengumpulkan kristal
เอาแล้วครับจอห์นปีศาจบุก
Aku akan mencoba membuat semua penjaga di Stromgarde tetap fokus dan waspada.
แค่นี้ไม่พอคณาปืนเราหรอกครับผมยิงกระจุย ไปเยี่ยง โอ้โห
Para iblis mulai menyerang. Bantu para prajurit untuk melindungi Storm.
ไปเรื่อยๆ
Monster apa barusan?
อย่าง เพลินเก็บเวลนะฮะ
Ikut aku pergi ke pasar. Hari ini adalah hari berkumpul.
นี่ฮะดูปืนโอ้โห อันนี้บอสกากไปเลยฮะเนี่ยเจอปืนใหญ่เราไปก็ เลือดลดกระจุยอ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับเกม MMORPG งานดีนะภาพสวยก็เอามาเล่นกันนะแนะนำสาย Gunslinger โคตรมันหรือใครถนัดสายไหนก็จัดไปได้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม